เรื่องโจ๋งครึ่มนะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยได้ enjoy มาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วนะแต่บางทีเนี่ยมันก็มีคนที่ทำเรื่องอะไรแปลกๆเช่นกันอย่างเช่นเอาเรื่องโจ๋งครึ่มไปทำการทดลองที่แบบมีแนวความคิดป่วงๆบ้างจนทำให้บางทีเนี่ยเรื่องสยิวกิ้วมันก็กลายเป็นเรื่องสยองไปเลยก็ได้ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะฮะเราก็เลยจะมาเปิดกรุกันกับเรื่องราวคำแนะนำทางเพศแปลกๆต่างๆที่แบบคนดังทั่วโลกสมัยก่อนเขาเคยแนะนำกันมานะฮะ ตั้งแต่คำแนะนำนโยบายในการเลือกเมียน้อยกินตับยังไงให้ได้เป็นอมตะหรือว่าเรื่องแนวเซ็กซี่ที่แอบซ่อนอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลนะฮะโอ้เรื่องราวในวันนี้นะครับก็จะมีประเด็นที่เกี่ยวกับศาสนาอีกเช่นเคยนะดังนั้นถ้าหากว่ามีการผิดพลาดอะไรกันแอดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอ่ะ เรามาเริ่มกับเรื่องแรกกันที่เมืองจีนนั้นก่อนเลยดีกว่า กับอาเฮียคนแรกครับเก๋อหง ชาวจีนคนนี้นะครับถ้าพูดชื่อไปเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จักเขาหรอกแต่ถ้าบอกว่าเขาสอนอะไรแล้วก็เพื่อนๆก็อาจจะอยากรู้จักเขาขึ้นมามากก็ได้ เก๋อหงนะครับเขาก็เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุสไตล์อินดี้ที่เคยโด่งดังคนหนึ่งในประเทศจีนนะฮะ ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยก็เติบโตมาด้วยลัทธิขงจื้อแบบจีนโบราณทั่วไปครับที่จะสอนทางด้านจริยธรรมในการดำรงชีวิตอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็น่าเบื่อใช่ไหมฮีแกก็เลยแบบนี่มันยุคศตวรรษที่สี่แล้วยังมาเชื่ออะไรแบบนี้อีกเหรอก็เลยเทขงจื้อไปครับแล้วก็หันไปสนใจกับอีกลัทธิหนึ่งแทนที่มันจะเน้นการปฏิบัติแบบมีศาสตร์ลึกลับแปลกๆอะไรเยอะมากกว่า นั่นก็คือลัทธิเต๋าฮะคือลัทธินี้เนี่ยมันจะมีนโยบายที่แบบค่อนข้างดูเซ็กซี่กว่าลัทธิขงจื้อนิดหนึ่งอย่างเช่นวิธีการที่ทำให้คนสามารถเดินบนน้ำได้การเอาผีที่ตายแล้วกลับมาเลี้ยงซึ่งฟังดูแล้วมันก็น่าตื่นเต้นใช่ไหมฮะ นั่นแหละฮะเฮียหงแกก็เลยมาเริ่มศึกษาลัทธินี้ครับแล้วหนึ่งในศาสตร์ชั้นสูงของลัทธิเต๋าเนี่ยมันก็คือการจะทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายเนี่ยเป็นอมตะครับที่แบบสมัยนั้นจะมีการปฏิบัติสมาธิคู่กับสารประหลอดฮะซึ่งปัจจุบันเราก็รู้ๆกันว่าถ้าทำแบบนี้มันก็ยิ่งตายเร็วมากกว่าจะไม่ตายอะนะ แต่เหมือนกับเฮียหงแกจะรู้นะครับว่าสารประหลอดเนี่ยมันไม่ดีเฮียแกก็เลยไม่ทำครับก็มาหาหนทางใหม่แก ซึ่งแกก็เชื่อว่าแกก็ได้ค้นพบวิธีที่ทำให้ร่างกายคนเนี่ยเป็นอมตะได้ครับ คือเขาบอกว่าร่างกายของคนเรานะครับมันจะมีเมล็ดพันธุ์อะไรอยู่ที่เป็นเหมือนกับของเหลวอยู่ในตัวฮะที่ไอ้เมล็ดนั้นเนี่ยแต่เดิมมันก็จะทำให้ร่างกายของเราเป็นอมตะอยู่แล้วเนี่ยแหละ แต่ทว่าถ้าหากเราเสียสิ่งนั้นไปมากๆนะครับมันก็จะเหมือนกับหลอดพลังเราที่ค่อนข้างลดลงไปฮะซึ่งไอการขับเมล็ดที่ว่าหรือการเสียออกมาได้เนี่ยมันก็คือเสียของเหลวไปกับการเล่นโจ๋งครึ่มอะไรแบบนี้นั่นเอง เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็พอจะรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร ก็นั่นแหละฮะเฮียแกก็เลยแนะนำว่าอย่าไปทำอะไรให้มันเสียน้ำมีน้ำคัดหลั่งออกมานะ ก็คือให้ทำตัวเป็นพรหมจรรย์อะไรแบบนั้นเลยนั่นแหละครับคือแนวคิดนี้เนี่ยมันก็น่าจะมาจากเหล่าเทพเหล่าเซียนของชาวจีนสมัยก่อนนะฮะที่แบบว่าเซียนนี้เนี่ยมันเป็นอมตะได้ยังไงก็คงเป็นเพราะว่าเซียนนั้นรักษาพรหมจรรย์อะไรแบบนี้เองก็เลยมาตีความเป็นแบบนั้น แต่พอคำสอนแบบนี้มันเผยแพร่ไปเนี่ยมันก็มีคนประเภทที่แบบไม่สิเราจะต้องมีความสุขแล้วเราก็จะต้องเป็นอมตะได้ด้วย มันก็เลยมีอีกวิธีหนึ่งที่ได้คิดค้นขึ้นมาครับนั่นก็คือการกลั้นโอ้ยจะบ้าตายทำไมชีวิตเรามันจะหมกมุ่นอะไรแบบนี้ คือเขาบอกว่าในโมเมนต์ที่เรารู้ว่ากระสุนมันจะยิงออกมาแล้วนะครับก็ให้ชายทุกคนน่ะหัดฝึกทำการกลั้นเอาไว้ครับซึ่งถ้าทำอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้เมล็ดพลังงานอมตะมันก็จะไหลย้อนจากหัวล่างครับไหลตามกระดูกสันหลังเข้าไปขึ้นสู่หัวบนไปเข้าสู่แกนสมองแล้วมันก็จะกักเก็บพลังงานความเป็นอมตะไว้เองคือคิดภาพนี้สยิมกึ๋ยแทน แต่เอาเป็นว่ามันก็เป็นความเชื่ออะไรของคนสมัยก่อนนะฮะ แต่กลับกันครับที่อีกฟากโลกหนึ่งเนี่ยมันก็มีนักปราชญ์ชาวโรมันคนหนึ่งนะครับที่เขาได้สอนอะไรที่ตรงกันข้ามเลยนักปราชญ์คนนี้นะครับมีชื่อว่าลูเคเตียสครับซึ่งฮีก็จะเป็นเจ้าของลัทธิแห่งการแสวงหาหนทางไปสู่ความสุขนะซึ่งแบบพอแค่ฟังจากชื่อแล้วเราก็น่าจะรู้ว่ามันสุขสำราญบานทะลุขนาดไหนนะ โดยพี่นักปราชญ์คนนี้นะครับเขาก็จะเชื่อว่าในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีเมล็ดพันธุ์อะไรบางอย่างอีกแล้วแต่ว่าเมล็ดพันธุ์นี้นะครับมันจะไม่ได้เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ของเฮียเขอหงนะ คือมันจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แบบว่าเวลาเราเจอสาวๆสวยๆหรือหนุ่มหล่อๆอะไรแบบนี้เนี่ยพวกเมล็ดนี้นะครับมันก็จะทำการกระตุ้นในร่างกายเราก็จะพองตัวขึ้นมาแล้วก็กระตุ้นลากให้เราไปหาผู้สาวผู้นั้นหรือว่าผู้หนุ่มที่เราถวิลหานะครับซึ่งการทำงานของเมล็ดนี้นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องเห็นตัวผู้สาวก็ได้คือแค่คิดก็พองแล้วนะครับอะไรพองวะ ว่ากันว่าผลจากการกระตุ้นของเมล็ดนี้ในร่างกายนะครับมันก็จะทำให้ตับไตไส้พุงของเราทุกอย่างในร่างกายเนี่ยเกิดอาการระร้าวระรวนขึ้นมาครับมีความรุ่มร้อนเป็นพิเศษยิ่งถ้าเราหักห้ามใจมันเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจ็บปวดมากเท่านั้นครับและวิธีการบรรเทาอาการนี้เนี่ย เฮียลูเคเตียสนะครับก็ได้ให้คำแนะนำว่าให้เราเอาเมล็ดพันธุ์พวกนี้เนี่ยไปหว่านแทนหรือพูดง่ายๆก็คือให้ไปมั่วคนอื่นนั่นแหละ แม่พูดมาซะเวิร์นเวอร์สุดท้ายเฮียลูเคเตียสก็คือจะสอนให้เราไปปลดปล่อยอะไรกันนั่นแหละ แต่กับนักปราชญ์อีกคนหนึ่งนะครับเขาก็ได้ให้คำแนะนำที่แบบไม่ใช่แค่คำพูดอย่างเดียวนะแต่ให้เป็นตัวยามาฮะที่เราจะไปหามาเพื่อปรุงเสริม buff ที่จะสามารถใช้บนเตียงได้เลยซึ่งเราจะหามาปรุงได้ไหมแล้วปรุงได้แล้วเราจะอยากกินหรือเปล่าก็ลองมาฟังกันกับคนนี้เลยครับพลีนี่ผู้อาวุโส พลีนี่นะครับก็เป็นนักปราชญ์โบราณที่เป็นถึงกับระดับเพื่อนของจักรพรรดิโรมันคนหนึ่งเลยนะครับ ด้วยความที่ว่าเขาเป็นทหารชั้นสูงครับที่ก็ไม่ได้สนใจแค่เรื่องราวทางการทหารนะแต่ยังสนใจเรื่องราวการศึกษาสิ่งของรอบตัวอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทางภูมิศาสตร์ทางปรัชญาธรรมชาติศึกษาต่างๆซึ่งแน่นอนว่าไอ้เรื่องบนเตียงเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในเรื่องธรรมชาติด้วยเช่นกัน ดังนั้นบักพลีนี่นะครับก็จะมีงานสรุปเรื่องเขียนอะไรหลายๆอย่างเลยที่แบบเรื่องเพศก็รวมอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันคือเรียกได้ว่าจะเป็นบทสรุปทางเพศในยุคสมัยก่อนเลยก็ได้ครับคือมีปัญหาทางเพศอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้มาหาที่บทสรุปของเฮียแกนี่แหละฮะเฮียมีคำตอบอย่างเช่นการจะควบคุมกำหนัดของตัวเองให้ได้อย่างไรนะครับคือชาวโรมันสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่าชายที่มีกำหนัดจัดๆนะครับจะเป็นเหมือนชายที่แบบคลาสต่ำๆอ่ะดังนั้นการจะทำตัวให้เป็นแบบ high class นะครับก็ต้องแบบดูควบคุมตัวเองให้แบบว่ามีความกำหนัดน้อยหน่อยซึ่งก็ดูขัดกับมหาเทพซุสหรือว่าเทพโพไซดอนของเขามากนะฮะที่แบบออกไปเปิดองค์เปิดอ่างกันเป็นว่าเล่นแหละ แต่เอาเถอะพลีนี่นะครับก็ได้ให้คำแนะนำกับชายที่อยากจะควบคุมน้องชายของตัวเองว่าถ้าหากรู้สึกว่าหงุดเงี้ยวไม่สามารถควบคุมน้องชายตัวเองได้แล้วก็ให้ไปเอาฉี่ของพวกขันทีมาฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ดื่มมันเข้าไปเลยคือแบบแนะนำกันตรงๆอย่างนี้เลยเนี่ยนะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะให้ปึงปังดั่งเทพสุดจอมซ้ำแล้วก็ให้ไปหาฉี่ของชายแท้มาครับแต่จะต้องไม่ใช่ฉี่ธรรมดานะจะต้องเป็นน้ำฉี่ที่มีกิ้งก่าตกลงไปตายด้วย My God คือข้อกำหนดเยอะมากแล้วมันจะมีไม่ได้ที่กิ้งก่าตัวไหนจะตกลงไปตายในฉี่หรือเขาอาจจะหมายถึงว่าให้แบบเอานำซากตุ๊กแกมาดองในน้ำเยี่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจในตัวสูตรนะฮะแต่ก็แน่ใจได้ว่าคงจะไม่มีใครอยากทำตามหรอกซึ่งพอหลังจากที่ได้น้ำหมักนั้นมาแล้วนะฮะก็ให้ชายผู้นั้นเนี่ยได้ดื่มเข้าไปเพื่อจะได้มีชีวิตเพศที่แข็งแรงขึ้นฮะ นอกจากนั้นก็จะมีวิธีในการเอาปอดของนกอีแร้งหนังนกกระสาอะไรพวกนี้มาทำเป็นเครื่องรางห้อยกับตัวครับ จะได้มีแบบพลังไปเล่นกินตับอะไรกันเยอะขึ้น หรือว่าจะเป็นการเสริมความอึดของท่านชายนะครับโดยการกินยาโดฟที่ทำมาจากไข่แดงของนกพิราบห้าฟองบวกกับน้ำผึ้งแล้วก็ขี้ของสุกรครับไปตำตำบดบดแล้วก็กรวกกันเข้าไปคือแอดว่าน่าจะอ้วกแตกก่อนนะนะ แต่นั่นก็ยังดีกว่าผู้หญิงนะครับที่เขามีคำแนะนำว่าถ้าหากมีปัญหาเกี่ยวกับการมีบุตรยากแล้วก็ก็ให้เธอผู้นั้นนะครับไปนำรกของเด็กแรกเกิดมาครับแล้วก็มาตำตำบดบดให้เป็นยาเสร็จแล้วก็เอายานี้เนี่ยไปป้ายบริเวณน้องสาวของเธอฮะพอกมันเอาไว้ตรงนั้นนั่นแหละคือเขาว่ากันว่ามันจะช่วยเธอเนี่ยมีลูกได้ง่ายขึ้นฮะก็ไม่รู้ว่าชาวโรมันสมัยนั้นนี่เขาแบบเชื่อเรื่องตำรานี้อะไรกันมากเท่าไหร่นะจะว่าไปสมัยก่อนไม่กี่ปีก็ยังมีคนแบบเชื่อเรื่องน้ำหมักป้าเชงอะไรแบบนี้เลย ซึ่งจากเนื้อเรื่องที่เขาเขียนมาอะไรแบบนี้นะครับเราก็น่าจะพอเดาชีวิตของบักพลีนี่ผู้นี้ออกนะว่าเขาเป็นชายที่มีความบ้าบิ่นขนาดไหน และไอ้ความบ้าบิ่นแบบนี้เนี่ยแหละครับมันก็เลยทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมาถึงช่วงจุดจบครับ กล่าวก็คือในช่วงที่มีภูเขาไฟระเบิดตู้มและแบบฆ่าคนในเมืองปอมเปอีไปพันสองพันกว่าคนเนี่ยนะครับเฮียแกเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นหรอกคือโชคดีไปครับไปอยู่ที่เมืองใกล้เคียงแต่ด้วยความที่ว่าเฮียแกเนี่ยมีความสนใจทางด้านธรรมชาติวิทยาอะไรพิเศษครับก็เลยเจียป้าบอซือนั่งเรือแล้วก็พายไปตรงที่มีภูเขาไฟระเบิดนั่นแหละครับคือคนอื่นเขาหนีตายกันหมดหมดเฮียแกนี่แบบพุ่งก็ไปหาอยู่ที่ตายอยู่ที่เดียวและสิ่งที่ได้รับก็คือดังคาดเลยครับลมมันก็เปลี่ยนทิศทางพัดเอาควันจากไอ้ปล่องภูเขาไฟมาเนี่ยส่งให้เฮียแกได้สูดเข้าเต็มปอดแอ่งแม้งตายคาเรือไปเต็มๆเลย แม่ก็ใช้ชีวิตได้แบบคุ้มค่าจริงๆเอาเป็นว่าเอเชียก็ไปแล้วยุโรปไปแล้วทีนี้เรามาเรื่องเพศที่มันเกี่ยวกับทวีปอเมริกากันบ้างดีกว่ากับเบนจามินแฟรงคลินครับ บุคคลผู้นี้นะครับก็เป็นหนึ่งในบิดาของคนอเมริกาเลยที่คนอเมริกาเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่ได้สร้างชาติเขาขึ้นมาครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาของเขากับแบงก์ดอลลาร์บ้างนะคือเขาจะอยู่ในแบงก์หนึ่งร้อยดอลลาร์นะฮะ ซึ่งสาเหตุที่เขาได้ขึ้นมาอยู่บนแบงก์แบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขาได้ทำคุณงามความดีหลายอย่างมากครับตั้งแต่การคิดค้นสายล่อฟ้าเป็นนักเขียนนักทูตนักการพูดทำให้อเมริกามีห้องสมุดมีสถานีดับเพลิงแห่งแรกขึ้นในสหรัฐซึ่งหลากเรื่องหลากราวเนี่ยมันก็เป็นมุมมองสว่างที่เราสามารถไปหาอ่านกันได้ทั่วไปใช่ไหมครับแต่ด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนไงมุมมืดๆอีกด้านเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างถูกไหมนั่นแหละครับก็จะเป็นเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ ว่าชีวิตของเฮียเบนแกเนี่ยมีความโลดโผนในด้านสยิวกิ้วกันมากเท่าใด ซึ่งเรื่องราวนะครับมันก็มีข่าวลือมากมายเลย ตั้งแต่ว่าบักเบนผู้นี้นะครับมักจะชอบไปเข้าร่วมกับคลับโอบจมะต่างๆที่มีชื่อว่า Hellfire นะฮะหรือว่ามักจะไปฮูหลาล้าในประเทศฝรั่งเศสอ๋อลืมบอกไปเฮียเบนนะครับแกเป็นทูตประเทศฝรั่งเศสด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จึงแวะเวียนไปมีเรื่องอะไรแบบสยิวกิ้ว swinging อะไรที่ฝรั่งเศสกันบ่อยๆคือหนุกหนานกันซะจนกระทั่งตอนเมียเขาตายเนี่ยเขายังไม่กลับมาดูใจเมียเลยอะฮะ นอกจากนั้นนะครับเขาก็ยังมีพฤติกรรมอะไรแปลกๆเยอะแยะเลยแต่ในบรรดาทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับสิ่งที่มีหลักฐานและเอามาพูดกันได้ชัดเลยก็คือจะเป็นจดหมายอันนึงฮะที่เฮียเบนแกเนี่ยได้เขียนไว้แล้วถูกเก็บไว้เป็นความลับมากว่าสองร้อยปีครับซึ่งไอตอนที่มาเปิดปุ๊บเนี่ยคนที่เปิดเขาตกใจเลยว่าบักเบนเฮียมีมุมมองต่อผู้หญิงอะไรแบบนี้เองเหรอ คืออันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่มีจิตใจเป็นพวกเฟมินิสต์อะไรทั้งหลายแหละก็ใจเย็นๆเอาไว้ก่อนนะฮะ มันจะเป็นจดหมายที่เขาเขียนให้กับเพื่อนชายคนหนึ่งครับที่กำลังตามไล่ล่าเอาสาวคนหนึ่งจะมาเป็นชู้อยู่ คือถ้าเป็นเพื่อนที่ดีเนี่ยก็ต้องแบบไปห้ามใช่ไหมบอกว่าอย่าไปมีเลยชู้ไม่ดีอะไรแบบเนี้ย แต่เฮียเบนแกนะครับนอกจากไม่ห้ามแล้วเนี่ยยังได้ให้คำแนะนำในการเลือกชู้อีกด้วยครับซึ่งชู้ที่เฮียแกบอกให้เลือกเนี่ยก็คือควรจะเป็นผู้หญิงที่มีอายุแก่กว่าตัวเองมากเพราะเขาให้เหตุผลนะครับว่าไอ้ผู้หญิงพวกนี้เนี่ยมันติดลูกยากพอไปเล่นอะไรกับเขาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีภาระอะไรมาเป็นในอนาคตนอกจากนั้นนะผู้หญิงพวกนี้ก็ยังสะอาดกว่าคุณโสเป็นไหนๆดังนั้นมันจึงเป็นช้อยส์ที่ดีมากบักเบน confirm นอกจากนั้นนะสาวๆพวกนี้เนี่ยก็ยังมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่แล้วซึ่งถ้าหากเราป่วยอะไรไปเนี่ยผู้หญิงพวกนี้ก็จะมาดูแลเราได้คือเขาจะบอกประมาณว่าถ้าเกิดเรามีเมียเล็กเมียน้อยที่มันดูเด็กกว่าพอป่วยแล้วเนี่ยก็อาจจะล่องลอยไปเล่นกินตับกับชายอื่นอะไรแบบนั้นละมั้งฮะ แล้วก็จบด้วยประโยคเด็ดที่บอกว่ายังไงยังไงในความมืดเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้อยู่แล้วว่าคนนั้นเนี่ยเด็กหรือแก่ My God Father of American อ๋อแล้วถ้าใครอยากจะจีบสาวให้ติดไม่ว่าจะเด็กจะแก่นะครับบักเบนก็แนะนำให้ใช้สติ๊กเกอร์ ไลน์ FNDiary ที่มีทั้งข้อความน่ารักแล้วก็ข้อความกวนๆรับรองว่าเอาไปใช้กับหญิงคนไหนเนี่ยก็อ่อนระทวยกันได้ทุกคนเอาเป็นว่ามาต่อกันกับเรื่องต่อไป กับคำแนะนำเรื่องเพศที่มีอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลของศาสนาคริสต์ครับ เรื่องเพศกับศาสนานะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องสกปรกที่เอามารวมด้วยกันไม่ได้ เพราะอย่างเช่นในยุคกลางนะครับมันก็จะมีหลายๆครั้งเลยที่ศาสนาคริสต์เนี่ยเรียกได้ว่าปิดกั้นเรื่องทางเพศแบบแทบจะแบนไปเลยฮะอย่างเช่นห้ามพระนักบวชแต่งงานหรือว่าใครที่เป็นคนธรรมดาจะโอโบจมะกันเนี่ยไอ้พวกท่าทางต่างๆเขาก็ยังมีการแบบเลือกเลยนะครับคือถ้าทำท่าผิดเนี่ยก็อาจจะถูกหาไปทำท่าของซาตานก็ได้ แต่เอาจริงๆนะครับถ้าใครได้อ่านพระคัมภีร์เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีพวกบทเซ็กซี่ซ่อนอยู่ด้วยนะ ซึ่งจะเป็นหนังสือที่มีชื่อว่าเพลงของกษัตริย์โซโลมอนครับที่ได้ถูกเขียนขึ้นโดยกษัตริย์ที่เชื่อว่าทรงปัญญามากที่สุดในสามโลกและท่านเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่โปรดปรานที่สุดของพระเจ้าด้วยว่าแต่ท่านโปรดปรานขนาดนี้แล้วทำไมท่านถึงมีบทอะไรแบบนี้อยู่ในหนังสือได้ล่ะเอาเป็นว่าเราก็ลองมาชวบชวบดูกันในหนังสือซะหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าเขาพูดถึงอะไรกันบ้าง หนังสือเล่มนี้นะครับมันก็จะไม่ได้เป็นหนังสือที่แบบสามารถเรียงเนื้อเรื่องได้แบบเป็นหนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้นะแต่จะเป็นข้อความที่แบบเราจะต้องใช้ความจิ้นจินตนาการซะมากกว่า ว่ากันว่ามันจะอธิบายถึงฉากรักของชายหญิงที่แบบมีอารมณ์รุ่มร้อนอยากจะอยู่ด้วยกันจนเต็มแก่แล้วนะครับ คือจะเป็นฉากที่แบบสองหญิงนี้ไล่กันไปไล่กันมาพอเจอกันก็ต้องมีเนื้อเรื่องให้ห่างกันไปอีกเหมือนหนังอินเดียอะไรประมาณนั้นเลย และในระหว่างที่ทั้งคู่เจอกันนะครับมันก็จะมีฉากแบบเนื้อแนบเนื้อแนบเนียนนวลนางอะไรแบบเนี้ยซึ่งเขาก็จะอธิบายออกมาเป็นบทกลอนนะครับที่แอดจะคัดออกมาให้ฟังกันเป็นบางส่วนบางส่วนก็แล้วกันเอาเป็นว่าฟังแล้วก็คิดภาพตามกันไปนะครับว่าเราเห็นภาพอะไรกันบ้าง เท้าที่สวมรองเท้าของเธอช่างเรียวงามเสียนี่กระไรเรียวขาที่กลึงเกลาของเธองดงามดุจอัญมณี ท้องของเธอดั่งกองข้าวสาลีที่มีดอกลิลลี่ปักไว้ ถันทั้งสองเธอนั้นเป็นดั่งลูกละมั่งสองตัว ดังพวงอินทผลัมที่ฉันอยากจะปีนขึ้นไปบนนั้นแล้วก็จับเหนี่ยวกิ่งก้านเอาไว้ หรือว่าจะเป็นคำพูดของฝ่ายหญิงที่แบบ ขอเขาจุมพิตดิฉันด้วยการจุมพิตจากปากของเขา เพราะว่าความรักนั้นวิเศษกว่าเหล้าองุ่น เราจะพรรณนาถึงความรักของเราให้ยิ่งกว่าเหล้าองุ่น แม่ก็เป็นบทที่ดูกึ่งอีโรติกเล็กๆใช่ไหมครับ ว่าแต่ทำไมบทเรื่องเพศแบบนี้มันถึงได้มาอยู่ในพระคัมภีร์ของศาสนาได้ล่ะ นั่นก็เพราะว่าความรักนะครับมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามในมุมมองของพระเจ้านะสิฮะ คือถ้าเป็นความรักที่ทำถูกต้องตามกฎแล้วนะพระเจ้าก็ไม่ได้ห้ามว่าเองจะต้องเป็นโสดอะไรตลอดไปอะไรแบบเนี้ย แต่ก็มีบางคนนะครับที่เขาไปตีความบทเรื่องความรักในหนังสือนี้เนี่ยว่ามันจะเป็นความรักที่สื่อต่อพระเจ้าที่มีต่อมวลมนุษย์ถึงขั้นโรแมนติกอะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าก็เป็นเนื้อเรื่องการตีความทางศาสนาก็แล้วกัน แต่หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นฟังด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่มี fan art ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ และแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย